คอเลยครับ หนึ่งแต้มนะครับใช้สวยๆนะครับครับ หาแต้มต่อไปกันต่อครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bfrog Thailand วันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่หมายบ่อล้างนะครับนานแล้วนะครับที่ว่าไม่ได้มาหมายนี้นะ ก็ ลองดูกันครับว่าวันนี้ กับเหยื่อนะครับกบยางเจดโดนะครับสีขาวนะครับก็ กบยางเจดโดรุ่นนี้นะครับจะมีทั้งหมดห้าสีนะครับ ให้เลือกนะครับลองดูกันที่สีขาวนะครับว่า จะหมานแค่ไหนนะครับสำหรับสองคลิปที่แล้วก็สีขาวล้วนๆเลยครับที่ได้อยู่ก็ดูหมายแล้วนะครับ รู้สึกว่าน้ำมันจะใสนะครับ ถ้าน้ำใสแบบนี้มันต้อง เหยื่อใช้สีเหยื่อเข้มๆหน่อยนะครับ ลองดูกันว่า สีเข้ม สีดำครับ ลองดูกันครับว่าวันนี้ จะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนครับกับ กบยางเจโดนะครับไปรับชมกันนะครับ ไปครับ มาครับมา บริเวณเวิ้งนี้นะครับก็ จะมี กิ่งไม้อะไรหล่นลงไปนะครับ ตรงนี้น่าจะมีตัวครับเดี๋ยวลองดูกันครับ มา มาแล้วครับกบยาง เชดโดนะครับสีดำ
อุบะ
ครับผม กับกบยางเจโดสีดำนะครับ อย่างนี้ครับ ไซส์งามๆครับผม กัดลดคันวัด ได้แต้มแน่นอนครับผม กบยางเจโด เราไปหาแต้มต่อไปกันต่อครับผมไปกันครับ
A few moments later. A few moments later.
ครับพอดี โทรศัพท์แบตจะหมดนะครับเลยไม่ได้ถ่ายในช่วงจังหวะปลากัดนะครับนี่ครับผมหนึ่งแต้มนะครับใช้สวยๆนะครับ เต็มปากนะครับกับ กบยางเจโดสีแดงนะครับ ครับเต็มปากเต็มคำครับผม กัด ส่งสาย วัดครับผมอ่าลงคอเลยครับ สุดยอดครับผม อีกหนึ่งแต้มครับ กบยางเจโดนะครับสีแดงนะครับ ไซส์สวยๆครับผม สุดยอดครับ หาแต้มต่อไปกันต่อครับผม ครับผมสำหรับทริป ตกปลาช่อนหมายข้างทางเกาะใหญ่วันนี้นะครับ ก็ได้มาทั้งหมด หกตัวนะครับก็แบ่งเป็นช่วงนะครับก็ช่วง สายๆ สี่ตัวนะครับแล้วก็ช่วง เย็นนะครับอีกสองตัวนะครับเป็นทั้งหมดหกตัวนะครับแต่ว่าไม่ได้ถ่ายช่วงจังหวะปลากัดนะครับเพราะว่า แบตจะหมดนะครับ ก็เลยได้ถ่ายเฉพาะช่วงที่ว่าปลากัดเสร็จแล้วนะครับครับสำหรับกบยางเจโดนะครับของก็ดีสุดยอดครับผม อ่าหาซื้อกันได้นะครับแล้วก็หรือว่าจะสั่งที่ผมก็ได้นะครับเพจ Bfrog Thailand นะครับผม ลองดูกันได้นะครับสอบถามราคาแล้วก็ แพ็กเกจกันได้นะครับว่ามีกี่สีอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะครับ โอเคงั้นก็ฝาก เป็นกำลังใจแล้วก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาตลอดนะครับสำหรับนานานักตกปลาหลายๆท่านนะครับ บ๊ายบายครับบ๊ายบายเร็ว บ๊ายบาย ไปไปเลย